วันนี้เราจะมาทำยำกันนะคะในเตรียมเครื่องไว้มีหอม หอมใหญ่ มะเขือเทศ มะนาว แล้วก็ขึ้นฉ่าย แล้วก็มีไส้กรอก มีหมึก มีหมูชิ้น และเอาหมูชิ้นลงไปก่อน ต่อด้วยไส้กรอก กำลังสุก ใส่หมึก อันนี้เป็นคางหมึกนะ สุกได้ที่แล้ว ตักพักสะเด็ดน้ำไว้ ใส่หมูสับลงไป คั่วกับรสดีนะ ใส่รสดีหน่อย หมูสับของเราก็สุกแล้ว ใส่น้ำปลาลงไป รอบนี้ไม่เค็มแน่นอน สามแล้วกัน ใส่น้ำตาลลงไป คนให้น้ำตาลละลายนะคะ มันก็ไม่ละลายเท่าไหร่ ใส่พริก พริกกระเทียมลงไป อันนี้กินเผ็ดๆ มะนาว อืม ลืมใส่ผงนัว ใส่ลงไป ใส่อีก ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หมูสับของเราลงไป คนถนัดใส่นะสู นี่ใส่ลงไป หมู ปื๊ด อลังการ ใส่ตั้งโอ มะเขือเทศ แล้วก็ อันนี้ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้ เอาสิ สีสันได้อยู่นะ นี่ เป็นได ปื๊ด โอ้ย อื้อหือ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็มแล้ว จัดใส่จานจ้า ใส่จานนี้ก็ได้ ปื๊ด เอา คนถนัด อืม โอ้อย่าเหียเด้อ โอ้โห เอาให้ทุกช็อต ได้อยู่นะ พร้อมเสิร์ฟจ้า ยำพร้อมเสิร์ฟจ้า ไปทานกันเลย พร้อมเสิร์ฟ น่ากินมาก ข้าวเที่ยง อืม ไส้กรอก หมูสับ หมูชิ้น อืม เสียดาย ไม่ได้ใส่วุ้นเส้น หมูติดมันหน่อยๆ คางหมึก หมู หมูชิ้น ไส้กรอก อืม หั่นแตงกวาใส่ด้วยอร่อยมาก เผ็ด หอมมะนาว ไม่หวานนะ ปิดร้านแล้ว กินได้ อื้อหือ อร่อย ทำเองอร่อยเอง อากาศร้อนมาก ถ้าลวกเส้นใส่เข้าไป ขอโทษพี่น้องนะพี่น้องข่อยเป็นคนแบบเพียงเราเป็นคนที่กินแบบพยายามที่จะกินไม่จอบแจบแล้วแบบ ตั้งแต่สมัยทำเอ่อแอปแดง พยายามพี่น้อง มันกับบ่หาย อืม นัว อร่อยเดี๋ยวลวกเส้นใส่ อ่ะ
เป็นแต่นัวเลย
นัวเลิกบ่เอาหอมเอาหอมนี่มากินหน่อย
ทำไมไม่ได้ล้างไง
มาหอมแดง ล้างหรือยัง เฮ้ย
ทำไมไม่เอาเส้นใส่
เสียดายไม่ได้ลวกเส้นใส่
ก็
เมื่อไหร่ วันนี้ยาย่าทำอะไรกินจ้าตอนเย็น
ตำแจ่วกับลวกผัก
ตำแจ่วกับลวกผัก อุ้ยไปเปิดดูนั่นหรือยัง
บ่หลับ
เอียงก่อน ที่อบไปนี่ไหม อ๋อ ไหนอยู่บ่
อืมพอดีแล้วนะอันนี้นะ
บ่มันดีดพอดีบ่ สมัยนี้พ่อได้ขัวใส่กันใส่ไฟด้วยค่ะ ใส่หม้ออบลมร้อนเลยค่ะ อืม อิ่มแล้วนะ สดบักพริก มันแซ่บ ชอบกินหอมหัวใหญ่ อืม หืม
ไปเอาเปลือกหอมมากินให้ยะ
หนังงูเงี้ยว
กินดิบได้บ้างเอาว่าไง
เออ
บวกงูเปิ้นบวกงูบ่
บวบงู ยายาจะเป็นนึ่งบ่
อืม
นึ่งหรือต้ม นึ่งกินกับแจ่วแล้วก็ทอดหมูทอดเนื้อ
ทอดเนื้อ
อ้าย อร่อยมาก อาจจะบอกว่าทอดเนื้อคือทอดหมูทอดเนื้อ <laughs> นี่คือที่สุด ทอดใส่กระเทียมค่ะอร่อย น่าจะลวกวุ้นเส้นใส่ด้วยเสียดาย อิ่มแล้ว เดี๋ยวย่อยก็กินใหม่ I love sodium ไปพี่น้อง ขออนุญาตอีกคำหนึ่ง ไปไปลวกเส้นใส่อยู่จังหน่อย อร่อยอื้อหือเกลือพริก บ๊ายบายสวัสดีค่ะ เราก็จะเทจากจานมาใส่ถ้วย เพราะว่าจะปิดไว้ เดี๋ยวย่อยค่อยมากินต่อ อร่อยมาก